สวัสดีครับเพื่อนช่องมอร์แกน แชนแนล วันนี้จะมาชวนเพื่อนมาทำ โรตีง่ายๆสไตล์มอร์แกน แชนแนลนะครับไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำได้นะครับ มาดู วิธีการทำของผมได้เลยนะครับครับสิ่งที่คนเตรียมก็คือมันฝรั่งนะครับจะแบบต้มหรือแบบดิบก็ได้นะครับแต่สำหรับผมแบบต้มนะครับ ใช้แบบต้มนะครับให้มันฝรั่งเย็นนะครับค้างคืนไว้ยิ่งดีนะครับ มันจะได้เหนียวหนุบนะครับ ต้มไม่ต้องเละมากนะครับมันฝรั่งปอกเปลือกแล้วก็สไลด์นะครับถ้าจะเอาแบบดิบก็ได้นะครับสไลด์เลยบางๆนี่ครับอุปกรณ์ที่ผมสไลด์นะครับประมาณนี้เลยครับ ถ้าเพื่อนไม่มีก็ใช้แบบของไทยๆก็ได้นะครับนี่จะแบบสับเอาก็ได้นะครับแบบดิบๆที่ขูดมะละกอบ้านเราก็ใช้ได้นะครับมันฝรั่ง อันนี้ของผมใช้แบบนี้เลยครับขูดได้ประมาณนี้ครับ ที่ผมใช้แบบสุกคือจะง่ายในการทอดนะครับ ไม่ต้องอมน้ำมันเยอะไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะครับ ใส่เนยแค่ผัดเนยก็ได้ครับไม่ต้อง ถ้าแบบดิบแล้วต้องทอดให้มันสุกมันใช้เวลานานนะครับอาจจะไม่สม่ำเสมอครับ ผมจะผัดหอมด้วยนะครับจะใส่หอมด้วยนะครับ หั่นหอมเป็นเต่าเต่านะครับเป็นเต่าใส่อย่างเยอะเลยนะครับ มาผัดกับมันฝรั่งนะครับ ก็ที่เตรียมนะครับหอม หัวใหญ่นะครับ หนึ่งซีกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับลูกใหญ่ถ้าลูกเล็กก็ครึ่งซีกก็ได้ ผมใช้มันฝรั่ง2 ลูกนะครับ ฝรั่ง2 ลูก จะใช้หอมผัดกับแหนมนะไอแฮมนะครับแฮมหมูนะครับแฮมหมู จะมาผัดกับแฮมหมูนะครับ เพื่อนจะผัด จะตัดสไตล์ไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ผมเอาประมาณนี้เลย ไล่เป็นเส้น นี่เลยนะครับ หมูแฮมนะครับ ไว้ผัดคู่กันกับ หอมหัวใหญ่ ผัดให้เขาได้แล้วค่อยเอามาคลุกใส่กับตัวนี้นะครับ ครับตั้งกระทะครับเปิดไฟตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันก่อนนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับผัด ไว้ผัด หอมหัวใหญ่กับแฮมครับให้เขาได้ ก่อนนะครับตักออกแล้วก็มาผัด มันฝรั่งทีหลังนะครับ ครับใส่หอมไปผัดเลยนะครับ ผมไม่ผัดพร้อมกันเพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะอมน้ำมันนะครับ <laughs> อยากให้มันฝรั่งของเรากรอบๆไว้เอาเนยใส่ทีหลังครับนิดหน่อยเพราะหอมเนยครับ ไม่ต้องผัดนานเพราะมันฝรั่งมันสุกแล้วให้แค่เขากรอบนอก นุ่มในแค่นั้นเองนะครับ ให้แต่หมูแฮมกับหอมนี่หอมกรอบได้ที่ แล้วค่อยเอามิกผสมกันแล้วก็ค่อย ผัดเข้ากับ มันฝรั่งที่สไลด์ไว้นะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ ครับหลังจากผัดได้ที่นะครับประมาณนี้ครับผมจะเอาน้ำมันออกนะครับ จะเอาน้ำมันออกนะครับ ตักน้ำมันนี้ออกนะครับ ไว้แต่แฮมแล้วก็เอามันฝรั่งไปผัดเข้าด้วยกันครับมันจะได้ไม่ติด ไม่มันมากนะครับ เพื่อความอ้วนนะครับ
ครับหลังที่เอาน้ำมันออกแล้ว เหลือนิดหน่อยแล้วผมก็เอา มันฝรั่งที่สไลด์ไว้เข้าไปคลุกด้วยกันเลยนะครับ คลุกเคล้า ผัดให้เขาเข้ากันนะครับ ขาตั้งกล้องไม่ค่อยดีนะครับเลยไม่ สะดวกถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับ ต่อไปก็ปรุงรสด้วย ผง ปรุงรสนะครับ ตามชอบนะครับใครชอบ หนักเบาก็ใส่ตามสะดวกเลยนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ
ตอนนี้ผมก็ทอดแบบแห้งๆเลยนะครับใส่เนยข้างบนนะครับให้ก็ซึมลงไปนะครับ เดี๋ยวเวลากลับค่อยเติมเนยข้างบนอีกทีนึงนะครับ ใส่เนยสองรอบสองแล้วนะครับ ใส่ยี่ห้อนี้นะครับไม่ใส่ไม่เยอะครับ <laughs> อันนี้กลับเองนะครับปรับกระทะนะครับพังนิดหน่อยนะครับอันนี้ปล่อยทอดไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวกลับสองรอบมันจะได้กรอบกว่านี้นะ
ครับหลังที่พลิกทอดมา สองรอบแล้วครับก็บอกเอาประมาณนี้ครับไม่เอากรอบมากนะครับ เตรียมยกลงเลยนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาดีเลยนะครับใช้ได้ กรอบนอกนุ่มในนะครับแห้งๆไม่อมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวมาเตรียม ตัด เป็นพิซซ่าเลยนะครับ เพื่อจะได้สะดวกในการทานนะครับ ครับต่อไปก็มาทานเลยนะครับ ตัดใส่จานเรียบร้อยแล้วก็มาทานนะครับ ถือว่า อร่อยเลยนะครับใช้ได้ยามว่างๆก็ มีอะไรทำก็ ทำทานเล่นนะครับให้เด็กๆทาน ก็จะชอบนะครับ แต่เมนูนี้ อาจจะอ้วนหน่อยนะครับ หอมเนยนะครับ อร่อยเลยครับ พบกันคลิปใหม่นะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ